<laughs> ขี่เลย ผู้หนึ่งเดี๋ยว
ปลาที่นี่ไปเอาหาปลาโลก
คนมาเที่ยวเยอะเลย
ความหูจะรู้แล้ว
<laughs> โดดเร็ว
กระโดดแรงเดินกระโดดค่อยๆกระโดดค่อยๆเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
สวนนันทนาค่ะพายะติ๋มมาเที่ยว ว่ายะติ๋มยังไม่เคย มา ตรงนี้มันพุ่งหน่อยพวด อันนี้พุ่งหน่อยกับเปียกแล้วนะ <laughs>
มาถึงมือเล็ก
โอ้โห
แล้วก็มือถอดไปนี่
โอ้โห
ปั๊บ
เอา โลนลงลางคุณอ่ะ นี่นี่ขนมปัง <laughs> ยายเต็นมันถือไว้ ห้าถุง ถึงแล้วค่ะ สาธุ เชิญเที่ยวนะคะ ไม่รู้ยายอยู่หรือเปล่า วานวานวานนี่ตาวานใกล้ๆ ตา ฮึบเออ
เนี่ยหมดละเนี่ยหมดละ
ไปไกลๆนู่น นู
นี่แถวนี้มันปลาตัวเล็กเพราะว่าตัวใหญ่เขาอยู่ข้างหน้า
่ น เออ เออเอาไปทางนี้อีกทางนี้มันไม่
เอาเลย
อืม
ได้กินเลย
พี่เพชรเดี๋ยวเราไม่ใช่ตาเลย
ทางนี้ไม่ได้กินเลยอ่า
โน่นโน่น
อ่าเอามือใส่ตรงนี้
โน่นโน่น อุ้ยตัวนั้นผอมเพราะว่าตัวนั้นไม่ได้กินสีขาวอ่ะย่านั่นน่ะนะสีขาวย่าโอ้เขาแย่งหมดเลย
มูก็หลัง
โอ้มันอยู่ตรงนี้
โอ้เขาแย่งไม่ทันเขาเลยย่า
ทางไหนอีก
ไหนไหนไหน
โอ้ทางนี้อ่ะ
ไหนไหนทางไหนลูกอ่ะ
อย่าปลาหิว
จ้าปลาหิวอ๋อปลาหิว
ไปข้างหน้า
โอ้โอ้พอไปใกล้ๆก่อนตาไปข้างหลังตาอีกแล้ว
โอ้ยเอามาเป็นเข่งก็บ่อิ่มได้มันหลายเป็น
แมน ย่าอะไรพี่พลอยทำสิ
เอานี่ลูกมาใส่นี่มาใส่นี่
พี่พลอยมากับย่านี่ มันน้ำตื้นมันไม่ได้กินลูกมันน้ำลึกๆนี่
นี่นี่ตรงนี้มันไม่ได้กินเลยลูกนี่
หยิบสองเม็ดเนาะ หยิบเยอะๆกว่านั้นหน่อยหยิบกำเยอะๆพี่พลอยกำเยอะๆอย่ากำทีละน้อยเออเอาเยอะๆเอาเยอะๆโอเค
นี่นี่มัน
มาหวานตรงนี้น้ำนี่ปลาเยอะๆทางนี้ลูกเอาไม่ได้ย่า ย่าให้เขายื่นตรงนี้เลย
มาทางนี้มา
ย่าบอกให้เขายื่นตรงนี้เนี่ย
ยื่นทางนี้มั่งมันจะได้กินข้าวถึง
เนี่ยยื่นเข้าตรงนี้ลูกเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เออ
เข้าตรงรูเนี่ยเออเนี่ย
อ่าตรงนี้ด้วย
เอาตรงนี้เออ
เข้าไปเลยค่ะนั่นแหละค่ะนั่นไง
เออ เอาไหมเอาไหม เอาไหมพี่พลอยเอาไหม
อ่ะ
ไม่ต้องไปจับข้างล่างนะสกปรกเอากำทางนี้
ยาวๆเลยนะเออ โอ้ยปลาหิวแล้ว
กำแล้วใส่ทางนี้
ตาถือ
อ่ะคุณย่าจำให้
ปาด
ปลาหิวปลาหิว
เป็นยัง
เอาเปิดให้หน่อย จ๋า ดูโอ้รองเท้าเห็นไหมลูกหลานเจ็บเท้า
ต้องปล่อยเท่าดิแม่
มานี่นะดูยายทำนี่ให้ดูดูนะปึ้ง จ๋า ดูดูดูน้องเพชรดูนี่ดูนี่ดูยายทำนะปึ้ง
เอามาเอามาสักเดียวใส่นั่นนะจ๊ะ
ปึ้ง
เอาแล้วอันนี้ให้
จ๋าจ๋า เออดูน้องเพชรโอ้โห เก่งเก่งมากลูกเก่งมากน้องเพชรทำเก่งเลย
มีกระโดดด้วย
เออ พี่น้องเบิ้งไงเบิ้ง คุณนะ คุณนะ
เอาเลยย่าจานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวนะ
ไม่มีหลายป่าดิแม่บ่มีแต่ป่าเดียวเด้
อืม จ๋าไหนไหนตรงไหนลูกตรงไหนเอาใหม่ เอาขอบคุณค่ะ เอ้ย เอ้ยนี่เย่เย่เย่
เอาไปถุงเอาไปถุง
จ๋า ดูนะดูยายอย่าทำนะหนึ่งสองจบโอ้โห
มันป่าก็รู้ได้นะเฮาเจิดไปได้มันเบ่งไปเลย